สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของเราในสัปดาห์นี้ ตอนแรกกะว่าจะอัปเดตข่าวแบบปกติ แต่ปรากฏว่าเกมอื่นของค่ายนอกจาก honkai starrail ดันอยู่ในช่วงกลาง patch พอดีนะครับ เลยไม่ค่อยมีเนื้อหาอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ ส่วนข้อมูลของตัวละครก็ยังไม่แน่นอนอีก วันนี้เราเลยจะมาเน้นที่ honkai starrail เป็นหลักแล้วกันนะครับถ้ากำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือต้องนี่เลยครับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกกระดกปลอดภัยไร้ปัญหา refund มากวนใจแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวัน ทางร้านก็มีบริการ โปรโมชั่นที่ 2 เติมแบบ UID ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจ สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook Line แอดหรือเติมด้วยตัวเองบนเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิป ว่ากันที่ข่าวของ Genshin Impact ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ข่าวนี้ขอให้ชื่อว่าไม่มีอะไรใหม่ทุกอย่างเหมือนเดิม ก็ต้องบอกว่าเริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับ หลังมีการอัปเดตใหญ่ไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ ใช้คำว่าอยู่ในระหว่างขายอะไรใหม่ๆให้กับผู้เล่น มีใครได้ลองกลับเล่นแล้วบ้างหรือเปล่าครับ ผมที่เล่นอยู่ทุกวันก็รู้สึกว่าสนุกกว่าตอนที่เล่นนัดลานมากๆเลยนะครับ เพราะว่าที่นั่นการเดินทางอะไร ถ้าเราไม่มีตัวละครช่วยมันลำบากมากจริงๆนะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบส่วนตัวคิดว่าให้การเดินทางในทะเลทรายของซูเมรุยังสบายกว่าที่นัดลานอีกนะครับ เพราะมีที่ช่วยในการเดินทางอยู่ตลอด อาจจะมีหลงใต้ดินบ้างอะไรแบบนั้น แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีพอสมควร เอาเป็นว่าใครที่เหนื่อยกับการเดินทางสำรวจในช่วงนัดลาน ลองมาสำรวจที่นอตไคดูนะทุกคน เพื่อนๆจะรู้สึกสนุกขึ้นแน่นอนครับ เพราะมีที่ที่น่าสนใจอยู่หลายแห่งเลย ที่เราให้เราไปสำรวจอยู่ แล้วก็บอกเผื่อไว้หน่อยนะครับสำหรับใครกำลังวางแผนจะเก็บคุรัสในแผนที่นี้ อัปเดตล่าสุดตอนนี้คุรัสจันทรามีทั้งหมด 112 เม็ดให้เก็บนะครับ ค่อยๆเก็บก็ได้ เพราะในอนาคตพอสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ จะมีไอเทมที่ช่วยเปิดไอคอนในแผนที่ ไม่ต้องกังวลไปนะครับว่าสำรวจที่นอตไคจะน่าเบื่อ หรือว่าลืมเก็บอะไรไป ส่วนข้อมูลของเนเฟอร์ทางช่องเราทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ ใครอยากฟังความสามารถโดยรวมของเจ้าตัวก็สามารถไปย้อนฟังกันได้ ต่อมาเป็นข่าวของเกม honkai starrail กันบ้างดีกว่านะครับ ขอให้ชื่อข่าวว่าตัวอย่างหลอกที่ให้รอตั้งหลายเดือนกับข้อมูลของ Evernight และ Dan Heng honkai starrail เวอร์ชัน 3.6 จะอัปเดตในวันที่ 24 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับสำหรับเวอร์ชัน 3.6 ก็ใช้ชื่อเวอร์ชันว่ารวมพลสู่ปัตตภีณราติการ ถ้าลองวิเคราะห์คร่าวๆจากชื่อนี้น่าจะหมายถึงการรวมตัวทำอะไรบางอย่าง เอาจริงแล้วพูดถึงการรวมตัวผมมาถึงตัวอย่างก่อนหน้านี้ในเวอร์ชัน 3.5 ถ้าใครจำไม่ได้มันมีหลายฉากมากๆนะครับที่เปิดเผยมาในตัวอย่าง รวมถึงฉากที่มีตัวละครหลายๆตัวอยู่ในฉากเดียวกัน ที่ไม่ว่ามองยังไงมันก็คือการรวมตัวกันตามชื่อของเวอร์ชันนี้ แต่ในเกมจริงกลับมีแค่เนื้อเรื่องของไฮเซลีนและก็เซดาเพียงเท่านั้น แต่ถ้าเราไปดูช่อง YouTube Official ตอนนี้นะครับ ผมก็หาอยู่นานพอสมควรนะครับว่าตัวอย่างเวอร์ชัน 3.5 อยู่ไหน ปรากฏว่ามันไม่มีชื่อทุกคน มีแค่คลิปที่ใช้ชื่อว่าตัวอย่างบทกอบกู้ผู้บุกเบิก ไม่ได้ใส่ว่าเป็นตัวอย่างเวอร์ชัน 6.5 แบบที่เคยทำปกติเอาจริงผมเองก็จำไม่ได้นะครับณวันที่คลิปมันปล่อยเนี่ยทาง Official เขาใช้ชื่อว่าอะไรนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยใช้เป็นชื่อนี้ ซึ่งถ้าเลื่อนไปอ่านคอมเมนต์ด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่าคอมเมนต์เนี่ยเป็นไปในทางเดียวกันนะครับทุกคนว่านี่คือตัวอย่างที่หลอกลวงที่สุดตั้งแต่เกมนี้เปิดมาถ้าเอาสาระคงแนวเดียวกับเกนชินมั้งครับที่มีเนื้อหาใหม่และน่าจะยาวกว่าปกติ ไม่ก็รายละเอียดมันเยอะมากๆและใช้วิธีการเล่าหลายเวอร์ชั่นผ่านทางตัวอย่างเดียว แล้วค่อยไปใส่รายละเอียดยิบย่อยอีกทีในตัวอย่างเวอร์ชันถัดไป เพื่อนๆคิดยังไงกับตัวอย่างหลอกที่เกมปล่อยมาให้เราได้ดูมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ต่อมาเป็นข้อมูลของ Evernight และ Dan Heng Evernight ความทรงจำน้ำแข็ง ภาพรวม Evernight คือตัวละครที่ใช้ HP เป็นส่วนประกอบในการทำ damage นะครับจุดเด่นของตัวละครนี้คือพอเข้าสู่การต่อสู้ Evernight จะเรียก Memo Spike Evie ออกมา ซึ่ง Memo Spike Evie ตัวนี้นะครับจะมี speed เริ่มต้น 160 และ HP สูงสุดคือ 50% ของ Evernight และด้วยครั้งที่ Evernight หรือ Memo Spike Evie เสีย HP จะเพิ่ม crit damage ให้กับ Evernight และ Memo Spike Evie ขึ้น 30%เป็นเวลา 2 turn รวมถึงยังได้รับสุสานความทรงจำอีก 2 หน่วยด้วยเช่นกัน และเมื่อ Evernight มีสุสานความทรงจำมากกว่าหรือเท่ากับ 16 หน่วย จะลบล้างและต้านทานต่อสถานะ debuff ประเภทควบคุมสรุปง่ายๆคือมีโอกาสจะโดนควบคุมน้อยลง ส่วนทางด้านของ Memo Spike Evie เจ้าตัวจะสามารถต้านทาน debuff CC ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็มีโอกาสถูกเล็งเป้าหมายเพิ่มขึ้นเช่นกันและเมื่อ Memo Spike Evie หายไป จะเพิ่ม speed ของ Evernight ขึ้น 10%ด้วยนะครับ ทักษะของ Evernight นะครับเมื่อกดใช้จะใช้ HP ของ Evernight 10%เพื่อเรียก Memo Spike Evie ออกมา และช่วย buff crit damage 12%ให้กับ Memo Spike ของเพื่อนร่วมทีม ตาม crit damage ของ Evernight เป็นเวลา 2 turn แน่นอนว่าเอาไปเล่นกับตัวละครที่ใช้งาน Memo Spike ตัวอื่นได้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อมา ulti ของ Evernight เมื่อกดใช้ Evernight จะเรียก Memo Spike Evie ออกมาทำ damage น้ำแข็งเท่ากับ 100% ของ HP สูงสุดของ Memo Spike Evie และทำให้ Evernight เข้าสู่สถานะปริศนาแห่งความมืดมิด ไม่รู้ว่าจริงๆการใช้ชื่อนี้ไหมนะครับ ในระหว่างนี้ damage ที่ศัตรูได้รับจะเพิ่มขึ้น 15%และ damage ที่ Memo Spike Evie และ Evernight ทำจะเพิ่มขึ้น 30%ค่อนข้างโกงพอสมควรนะครับ เพราะนอกจากจะ buff ให้เพื่อนร่วมทีมได้แล้ว หลังจาก ulti ยังทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มอีกตั้ง 15%แถม Memo Spike Evie ยังเหมือนกับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มี speed เร็วมากอีกด้วย ต่อมาเป็นเรื่องของ tech กันบ้างดีกว่านะครับ tech หลักอันแรก เมื่อมีตัวละครประเภทความทรงจำในทีม 1 2 3 หรือ 4 ตัวขึ้นไป ขณะที่ทักษะของ Evernight ยังคงอยู่ จะเพิ่ม damage ของ Memo Spike 5% 15% 50% หรือ 65%ตามลำดับ tech หลักอันที่2นะครับเพิ่มอัตรา critical ของ Evernight และ Memo Spike ขึ้น 2.5%เมื่อใช้ skill จะใช้พลังชีวิตปัจจุบัน 5%เพื่อเพิ่ม crit damage ของทั้งคู่ขึ้น 15%เป็นเวลา 2 turn และหลังจาก Memo Spike แต่ละตัวใช้ skill Dream Dissolving as Dew จะฟื้นฟูแต้ม skill 1แต้มให้กับทีม และ tech หลักอันที่ 3 เมื่อเริ่มการต่อสู้ Evernight จะฟื้นฟูพลังงาน 70 หน่วย และได้รับสสารความทรงจำ1หน่วย เมื่อ Evernight หรือ Memo Spike ใช้ทักษะ Evernight จะฟื้นฟูพลังงาน 5 หน่วย และได้รับสสารความทรงจำ1หน่วย ส่วน tech ที่เหลือก็จะเพิ่มอัตรา cri crit damage และก็ HP เปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาอีโรที่น่าเปิดของ Evernight นะครับก็คืออีโร1อีโร1นะครับเมื่อในสนามมีศัตรูอยู่ 1 2 3 หรือ 4 ตัวขึ้นไป จะ buff ให้ Memo Spike ของเพื่อนร่วมทีมทำ damage เพิ่มขึ้น 120% 125% 130% และ 150% ตามลำดับ ช่วยให้ทั้งทีมทำ damage ได้แรงขึ้นตามศัตรูที่เจอนะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับศัตรูที่เราได้เจอด้วยว่าเจอกี่ตัว แต่ LC เนี่ยน่าสนใจไม่แพ้กันทุกคน เพราะจะเพิ่ม HP สูงสุดของผู้สวมใส่ 30%หรือเมื่อ Memo Spike ของผู้สวมใส่ใช้ความสามารถจะได้รับ Noctis ซึ่งคือเอฟเฟกที่ส่งผลต่อ Memo Spike ของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด เพื่อใช้ต่อ Defense ของเป้าหมาย 20%แถมยังเพิ่ม damage ในผู้สวมใส่และ Memo Spike สร้างขึ้นอีก 30%และพอ Memo Spike ที่สร้างหายไป ผู้สวมใส่จะได้รับพลังงาน 8 หน่วยด้วย ผมว่า LC เนี่ยค่อนข้างดูดีเหมือนกันนะครับ สรุปคือ Evernight เป็นตัวละคร support ผ่านความทรงจำโดยเฉพาะ แถมยังทำ damage เองได้อีกด้วย และด้วยความที่ HP เป็นส่วนสำคัญของตัวละครนี้ก็เอาไปใส่ในทีมของน้องข้าว ที่เล่นเรื่อง HP เป็นหลักเหมือนกัน จะยิ่งทำให้ตัวละครนี้เล่นสบายขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าจะเปิดจริงๆเนี่ย E1 กับ LC 1งานผมว่าก็คุ้มค่าเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับ Dan Heng เจ้าทรนงคงปัตภีอนุรักษ์กายภาพ ภาพรวมคือตัวละครที่แจกโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ทั้งหมด ล้าง buff ได้ 1 buff พร้อมกับ ATK จะเป็นส่วนประกอบในการลดทอน damage ที่ได้รับ ทักษะนะครับเมื่อกดใช้ จะกำหนด 1 ตัวละครให้เป็นบอลเมดและมอบโล่ป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมและทอน damage ได้เท่ากับ 14% ของ ATK ของ Dan Heng และก็บวกอีก 100 หน่วยเป็นเวลา 3 turn สทับได้สูงสุด 300%พอสอนในตัวนะครับตัวละครที่ได้รับสถานะบอลเมด Dan Heng จะเรียกโซดากอนออกมา โดยมี speed เริ่มต้นที่ 165 หน่วย ซึ่งโซดากอนจะล้าง debuff 1 อย่างจากเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด และสร้างโล่ที่สามารถลดทอน damage ได้เท่ากับ 7% ของ ATK ของ Dan Heng แล้วก็บวกอีก 50 หน่วยเป็นเวลา 3 turn ulti ของ Dan Heng ร่างนี้นะครับเมื่อกดใช้จะทำ damage กายภาพเท่ากับ 150% ของ ATK จะทำ damage กายภาพเท่ากับ 110% ของ ATK ของ Dan Heng แก่ศัตรูทั้งหมด และ buff โล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมลดทอน damage ได้เท่ากับ 40% ของ ATK ของ Dan Heng และก็บวกอีก 100 หน่วยเป็นเวลา 3 turn สทับได้สูงสุด 300 หน่วยเช่นกันแต่ละแรกนะครับเมื่อใช้ทักษะตัวละครที่รับสถานะบอลเมดจะเพิ่มพลังโจมตีเท่ากับ 15% ของ ATK ของ Dan Heng แต่ละอันที่ 2 นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้ action ของ Dan Heng จะเพิ่มขึ้น 40%และเมื่อตัวละครที่รับสถานะบอลเมดโจมตี Dan Heng จะฟื้นฟูพลังงาน 6 หน่วย และเพิ่ม action ของโซดากอนขึ้น 15%เทละอันที่ 3 นะครับเมื่อโซดากอนทำงาน จะมอบโล่ป้องกันที่ต้านทาน damage ที่ได้รับเท่ากับ 5% ของ ATK ของ Dan Heng และก็บวกอีก 100 หน่วยให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีเอฟเฟกต์โล่ต่ำที่สุดในปัจจุบันโซทับได้สูงสุด 300%และเมื่อโซดากอนที่ถูกเพิ่มพลังทำงาน จะทำ damage เพิ่มเติมตามประเภทของตัวละครที่รับสถานะบอลเมดเท่ากับ 40% ของ ATK ของบอลเมด1ครั้ง ให้กับเป้าหมายศัตรู1ตัวที่มี HP สูงสุดในปัจจุบัน ส่วนที่เหลือก็จะเพิ่ม speed ATK และก็ Defense นะครับเอโรนาเปิดของ Dan Heng ร่างนี้นะครับก็คือ E1 เพราะ E1 นะครับเมื่อ Dan Heng ใช้ ulti จะฟื้นฟูแต้ม skill 1แต้มและเพิ่มพลังป้องกันทุกประเภทให้กับบอลเมด 18%เป็นเวลา 3 turn ถึงแม้ว่า E1 ของ Dan Heng อาจจะไม่ว้าวเท่าไหร่นะครับแต่ว่า LC เนี่ยคิดว่าว้าวแน่นอนทุกคน LC ประจำตัวของ Dan Heng นะครับเมื่อใส่แล้วจะเพิ่ม ATK ของผู้สวมใส่ขึ้น 14% และเมื่อผู้สวมใส่ใช้ ulti จะฟื้นฟู HP เท่ากับ 10% ของ ATK ของผู้สวมใส่ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดแถมยังฟื้นฟู HP เท่ากับ 10% ของ ATK ผู้สวมใส่ให้กับตัวละครที่มี HP ต่ำที่สุดอีกด้วย รวมถึงยังมอบสถานะ Resolve ให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเป็นเวลา 3 turn เป้าหมายที่มีสถานะนี้จะทำ damage เพิ่มขึ้น 24%และจะเพิ่มขึ้นอีก 12% หากถูกเรียกออกมานะครับสรุปคือDan Heng เจ้าทรนงคงปัตตภีเป็นตัวละคร support ที่ช่วยทั้งแจกโล่ล้าง buff และ buff ATK โดยหลักจะโฟกัสที่ตัวละครที่รับสถานะบอลเมจเป็นหลัก แต่ก็ไม่ทิ้งตัวละครอื่นๆนะครับเพราะยังได้โล่ป้องกัน damage เหมาะจะไปได้ในทีมของ Phainon มากๆเลย และสำหรับใครรอDan Heng เจ้าทรนงคงปัตตภีนะครับมีข่าวดีมาฝากทุกคนเพราะหลังจากตัวของDan Heng มานะครับในวันที่ 15 ตุลาคม เวลาประมาณเที่ยงไปจนถึงก่อนสิ้นสุดเวอร์ชัน 4.0 เมื่อเลเวลบุกเบิกมากกว่าหรือว่าเท่ากับเลเวล 3 จะสามารถรับตัวละคร 5 ดาว limited Dan Heng เจ้าทรนงคงปัตตภีร่างนี้ได้ฟรี 1 ตัวนะครับพร้อมทั้งยังได้วัสดุสำหรับอัพตัวละครถึง160 อีกด้วย ใครรออยู่อดใจงี้ทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับกับข่าวประจำสัปดาห์นี้ หลายเกมกำลังอยู่ในช่วงกลาง patch นะทุกคนก็เลยไม่มีอัปเดตอะไรมากมาย แต่ก็หวังว่าข้อมูลของตัวละครที่มาฝากกันในวันนี้ จะพอช่วยให้เพื่อนๆ วางแผนเปิดกาชากันได้นะครับ และก่อนจากกันไปใครกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือดีๆแนะนำนี่เลยครับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกกระดกกับภัยไร้ปัญหา refund มากวนใจแน่นอนทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับใครที่สนใจสามารถทักมาสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ได้เลยครับที่อยู่ใต้คลิปขอบคุณที่ดูคลิปจนจบไปทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ